พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์สุดพิเศษ
พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในตัวฉัน พระเจ้าทรงสร้าง
จำได้ไหม เราเรียนว่าพระเจ้าสร้างแพลงก์ตอนเล็กๆในทะเล จำได้จำได้ พวกมันมีหน้าที่สร้างออกซิเจนให้โลก หน้าตาแปลก ตัวเล็กมองแทบไม่เห็น จะจำได้ไหมว่าทรงสร้างสัตว์น้ำมากมาย รวมทั้งปลาต่างๆ จำได้สิ ทรงสร้างสัตว์ปีกมีทั้งบินได้และบินไม่ได้ ส่วนใหญ่จะมีสองขา มีปีกและกระดูกกลวง แล้วก็ทรงสร้างสัตว์เลื้อยคลานออกลูกเป็นไข่เหมือนสัตว์ปีก สัตว์ป่า สัตว์ใช้งานก็เป็นอีกพวกที่อยู่บนบก มีกระดูกสันหลัง ร่างกายแข็งแรง สุดท้ายพระเจ้าทรงสร้างคน ดีใจจัง พระเจ้าทรงสร้างคนแล้ว ปอ ปอรู้ไหมว่าบางทีนะ เราเรียกคนว่ามนุษย์ก็ได้ อ๋อ แสดงว่าคนก็คือมนุษย์ อืม เข้าใจแล้วล่ะ ข้อ prakham เรามาท่องพร้อมกันนะคะ และพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้น ตามแบบเรา ตามอย่างเรา ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกกอไก่
พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในตัว
ตามพระฉายา แต่แล้วสุดท้าย พระเจ้าทรงสร้างผลงานชั้นยอดที่แตกต่างจากสัตว์เหล่านี้ พระคัมภีร์เขียนว่า แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ขึ้นตามแบบเรา ตามอย่างเรา เพื่อให้เขาครอบครองปลาในทะเล นกในอากาศ สัตว์ใช้งาน สัตว์ป่าทั้งปวง และสัตว์ที่เลื้อยคลาน แล้วรู้ไหม พระเจ้าทรงสร้างคนอย่างไร แล้วพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์จากดิน พอเป็นตัวตน มีอวัยวะทุกอย่าง ก็ทรงระบายลมหายใจแห่งชีวิตเข้าไปทางจมูกของเขา มนุษย์จึงมีชีวิต เขาคนนี้คือ อาดัม พระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงด้วยนะ แต่แปลกมาก ทรงทำวิธีพิเศษคือ ทรงบันดาลให้ชายที่ทรงสร้างมานั้นหลับสนิท จากนั้นทรงชักกระดูกซี่โครงของเขาออกมาซี่หนึ่ง และทรงปิดเนื้อให้สนิทดังเดิม แล้วพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงขึ้นจากกระดูกซี่โครงของผู้ชาย และพระองค์ทรงพาเธอมาหาเขา เธอคนนี้คือ เอวา พระเจ้าทรงดูทุกสิ่งที่ทรงสร้างขึ้น ทรงเห็นว่าดียิ่งนัก นี่คือผลงานของวันที่หก และพอถึงวันที่เจ็ด พระเจ้าทรงหยุดพักจากการทรงสร้าง และทรงอวยพรวันที่เจ็ดนั้น และทรงตั้งให้เป็นวันที่บริสุทธิ์
พระเจ้าทรงสร้างทุก
การทรงสร้างมนุษย์ซึ่งเก่งกว่าสัตว์ทั้งปวง บางคนอาจสงสัยว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามแบบพระเจ้าตรงไหน เราไม่ได้มีอำนาจแบบพระเจ้า ไม่เก่งเหมือนพระองค์ แต่เราเก่งกว่าสัตว์ ส่วนที่เห็นได้ชัดเลย ก็ตรงความคิดสร้างสรรค์ ทำโน่นทำนั่นได้ สื่อสารพูดคุยกันได้ มีความรักกัน มีความสัมพันธ์กัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ และที่สำคัญ พระเจ้าทรงสั่งให้เราช่วยปกครองดูแลสิ่งต่างๆ ในธรรมชาติที่ทรงสร้างมา ดูนะ สัตว์ต่างๆในป่าในทะเลในหนองบึง มันก็แค่สนใจที่จะกินอยู่ให้รอดไปแต่ละวัน มันอาจจะถูกสัตว์อื่นๆกินบ้าง แม้หลายตัวจะเก่งมาก ตัวอย่างบีเวอร์ที่สร้างรัง สร้างเขื่อนให้ตัวเอง หรือนกที่สร้างรังอย่างดีให้กับครอบครัวของมัน มดที่เก็บอาหารไว้กินยามขาดแคลน แต่มันไม่สนใจใครอื่นเลย
พระเจ้าทรงสร้าง
คนที่พระเจ้าทรงสร้างไม่เหมือนกับสัตว์อย่างไรบ้าง คนสร้างสรรค์สัตว์ทำได้จำกัดมาก คนเราเท่านั้นที่พระเจ้าทรงสร้างให้สร้างสรรค์ มีความคิดอย่างเช่น ดูสิ เวลาเจ้าสิงโตกินเนื้อ มันใช้ปากของมันฉีกเนื้อสดๆเข้าปาก แต่คนโบราณเอาหินมารับเป็นมีด มาช่วยทำให้เขาตัดเนื้อได้อย่างดี พวกเขาคิดก่อไฟเพื่อทำให้อาหารสุกน่ากินมากขึ้น ก็ช่างคิดเมนูต่างๆ เอาสิ่งต่างๆมาผสมกันไปมา ทำให้เป็นอาหารที่อร่อยแปลกๆ ไม่เหมือนสัตว์ที่กินเนื้อสดๆ หรือกินเนื้อเน่าอย่างโคโมโด สัมพันธ์ สัตว์มีความสัมพันธ์ที่ไม่ซับซ้อนเหมือนคน เห็นไหม คนเราพึ่งพาอาศัยกันตลอด คนเราไม่อยู่คนเดียว แต่ต้องมีเพื่อนๆเป็นชุมชน เหมือนเราชอบไปโรงเรียนไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆ สื่อสาร สัตว์ไม่ได้ใช้ภาษาที่ซับซ้อนแบบคน และรู้ไหม เด็กๆเป็นคน หนูใช้ภาษาไทยพูดกับเพื่อนๆ เด็กชาวพม่าก็พูดภาษาพม่า และที่สำคัญ คนเท่านั้นที่พูดกับพระเจ้าได้ เด็กๆก็พูดกับพระเจ้าได้ด้วยการอธิษฐาน และร้องเพลงถวายพระองค์ วิธีหนึ่งที่พระเจ้าทรงพูดกับเราคือ ใช้ภาษาเขียนไง พระคัมภีร์นี่เป็นเหมือนจดหมายที่พระองค์ทรงเขียนถึงเรา และคนเท่านั้นที่อ่านหนังสือออก สัตว์ไม่อ่านหนังสือจ้า เด็กๆคะ เราพูดกับพระเจ้าได้ทุกวัน เมื่อพระเจ้าทรงสร้างชายหญิงเสร็จ
พระเจ้าทรงสร้าง
พระองค์ทรงอวยพรพวกเขา และตรัสว่า จงมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง และทวีจำนวนขึ้นจนเต็มโลก และพวกเราจึงเป็นลูกหลานของอาดัมกับเอวา
ยินดีที่ทรงสร้างเรา
เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันนะคะ ข้าแต่พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอบพระคุณที่ทรงสร้างคนขึ้นมา ตามพระฉายาของพระองค์ ขอบคุณที่เราคิดได้ ร้องเพลง หัวเราะ พูดคุย และทำงานต่างๆได้มากกว่าสัตว์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ได้ ขอทรงช่วยให้เราขอบคุณพระองค์เสมอที่ให้เรามีชีวิตอยู่ และให้เราเป็นเพื่อนที่ดีของคนรอบข้าง ขอสรรเสริญองค์พระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ และทรงปัญญามากเหลือเกิน ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน เพลงขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงสร้างเรามา ให้เกิดมาเจอกับเพื่อนๆที่เรารัก เรามาร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าทรงสร้างฉันมา
พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในตัวฉัน พระเจ้าทรงสร้างตัวฉันในท้องแม่ พระเจ้าทรงสร้างทุกส่วนอย่างซับซ้อนความรักของฉันไม่ซ่อนจากพระองค์ แขนและขา ตาและหู ชูมือสรรเสริญพระเจ้า หัวและคิ้ว แก้มปากลิ้น ยินดีที่ทรงสร้างเรา พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในตัวฉัน พระเจ้าทรงสร้างตัวฉันในท้องแม่ พระเจ้าทรงสร้างทุกส่วนอย่างซับซ้อนความรักของฉันไม่ซ่อนจากพระองค์ แขนและขา ตาและหู ชูมือสรรเสริญพระเจ้า หัวและคิ้ว แก้มปากลิ้น ยินดีที่ทรงสร้างเรา ยินดีที่ทรงสร้างเรา
ศิลปะประดิษฐ์ที่บ้านกับ Lady Duck คุณนายเป็ด ครอบครัวของเราและเพื่อนเพื่อน